恭请泰国潮州会馆代主席廖汉明先生为主来恭请就位。 再请泰国华文民校协会主席吴大光博士为贝来恭请就位。泰国潮州会馆副主席柯定南先生为贝来恭请就位。泰国潮安同乡会代理事长厉小兵先生为贝来恭请就位。泰国潮影同乡会副理事长李赛楚先生为贝来恭请就位。暹罗吉亚会馆理事长徐严光先生为贝来恭请就位。泰国天海同乡会理事长陈德辉先生为贝来恭请就位。李三婆岭同乡会理事长李朝香先生为贝来恭请就位。泰国风俗会馆副主席徐向礼先生为贝来恭请就位。泰国瑶平同乡会代理事长文国华先生为贝来恭请就位。 นี่ไง 泰国惠来同乡会理事长彭松江先生为贝来恭请就位。
泰国华商联谊会会长李炎炎先生为贝来恭请就位。อะไร ชื่ออะไร เป็นอะไร 泰国回来党协会荣耀名理事长大会东先生为贝来恭请就位。ไม่ใช่ ใช้แล้ว 暹罗五金工会荣养名誉理事长邓昭坚先生为贝来恭请就位。街道蓬莱九小国理事长叶地乡先生为贝来恭请就位。泰家直迪辅助社理事长吴日基女士为贝来恭请就位。
เบียดเบียนด้วย
理事长。
เบียดเบียนด้วย พอดีอ่ะ ข้ามหนึ่งคนนะพอดีอ่ะ
李相普林党协会荣养荣誉理事长邓华妮先生为贝来恭请就位。
พอดีกี่คนเมื่อกี้
泰家荣幸辅助社理事长林昌明先生为贝来恭请就位。
เพิ่ม 19 คน
泰国历史中心总会退理事长李开德先生为贝来恭请就位。
27 19 คน 19 คน น่าจะเพิ่มนะ ประกาศเพิ่มนะ19 คนทั้งหมด
当时统请佮侨团首长参加为二来一当中请就位。
เอาตอนนี้นะ
敬请诸位
เอาตอนนี้นะ
佮侨团的首长参加进行来。เชิญคณะกรรมการสมาคมต่างๆ ร่วมคำนับโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
หมดแล้วป่ะ หมดแล้วป่ะ หมด เต็มหน้าหมดแล้วป่ะ
ช่วงที่สุกรีบครับ ทุกท่านโปรดยืนตรงนะครับ เสียงเฮียง
เดี๋ยวจะให้เขาธูปสองธูป
เจ้าหน้าที่ส่งธูปให้กับประธานและประธานร่วมในพิธี จะทำการเซ่นไหว้ผู้วายชนม์ด้วยธูปพร้อมกัน
เดี๋ยวเอาสองที นี่ลูก ตรงนี้เลย โอเคแล้ว ไม่แย่ง ถือธูปค้างไว้ก่อนนะครับ
ถือไว้ก่อนนะครับ ขอบันทึกภาพประวัติศาสตร์ไว้ก่อนนะครับ
ถือก่อนครับ
เอาเลย เอาเลย
ครับ จะขออนุญาตแป๊บนึง
ช่วงที่เฮียงเฮียง เซ่นไหว้โดยพร้อมเพรียงกันครับ
ออกให้ขึ้นเอาธูปเนี่ย
เฮียงฉีหัว ส่งดอกไม้สดให้กับประธานในพิธี เซ่นไหว้ด้วยดอกไม้สด เฮียงเฮียงเมง ส่งน้ำชาให้กับประธานร่วมในพิธี เซ่นไหว้ด้วยน้ำชา เฮียงกิ๊กก่วย ส่งผลส้มมงคลให้กับประธานร่วมในพิธี เซ่นไหว้ด้วยผลส้มมงคล จิ่งปอแป๊ะ ส่งกระดาษเงินกระดาษทอง ให้กับประธานในพิธี เป็นตัวแทนคณะกรรมการ เซ่นไหว้ผู้วายชนม์ด้วยกระดาษเงินกระดาษทองครับ ช่วงที่นิ่งเนียมครับ ทุกท่านได้โปรดสงบนิ่งก้มศีรษะเล็กน้อย เพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยต่อผู้วายชนม์สักครู่ครับ เซ็กเหนียม เสร็จการไว้อาลัย ทุกท่านโปรดเงยศีรษะขึ้นนะครับ สีเสือจ้าห้วยปอแปะ เจ้าหน้าที่จะทำการเผากระดาษเงินกระดาษทอง เพื่อเซ่นไหว้แด่ดวงวิญญาณของคุณแม่รัตนา โลหวิบูลย์กิจครับ 泰国定州会馆推主席廖汉明先生开甲桥团首长，跟伊之声敬仰，李金钦先生就令王培，现如英就来做枪行从高地景三级强来，这表哀思，以为此令。 ประธานในพิธี นำโดยคุณยุทธพงษ์ เลิศวิโรจน์กุล แทนนายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย ให้เกียรติเป็นประธานน้อมนำประธานร่วมพร้อมทั้งคณะกรรมการสมาคมต่างๆ ขอแสดงความไว้อาลัยและเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อการจากไปของคุณแม่รัตนา โลหวิบูลย์กิจ ด้วยการร่วมประกอบพิธีคำนับสามครั้งโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อแสดงถึงความเคารพและอาลัย อีกทั้งเป็นเกียรติแด่ทายาทของผู้วายชนม์ทุกท่าน โปรดเตรียม อีกเกี้ยวเกี้ยง คำนับครั้งที่ 1 ใจเกี้ยวเกี้ยง คำนับครั้งที่ 2 สามเกี้ยวเกี้ยง คำนับครั้งที่ 3 ลอยเซ็ง เฮ้าจือเฮ้ากวางเข้าเสีย เสร็จพิธีบุตรหลานกราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ เดินชิดหน้าเลยครับ เดินชิดหน้าโค้งออกนะครับ เดินชิดหน้าแล้วโค้งออก
ให้เขาถ่ายรูปก่อน ให้เขาถ่าย